มา ออกแล้ว ขนาดนี้ โซเฟมัสเป็นตัวนำ เวฟเฟลเป็นตัวที่สอง ชาเลที่สาม โกมาสเตอร์ที่สี่ คุ้มทุนที่ห้า ต่อไปเป็นทัพทีมสยามยาใจ ที่โค้งไปสามโซเฟมัสเป็นตัวนำ โกมาสเตอร์เป็นตัวที่สอง คุ้มทุนที่สาม ชาเลที่สี่ ยาใจที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง โซเฟมัสยังคงเป็นตัวนำอยู่
คุ้มทุน
ขณะนี้โซเฟมัสเป็นตัวนำ คุ้มทุนเป็นตัวที่สอง ทัพทีมสยามที่สามขณะนี้โซเฟมัสเป็นตัวนำคุ้มทุนที่สอง
สู้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่สู้